สวัสดีครับพบกับผมสุดเขต Sapae Sapa Channel เช่นเคยนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ 2 ครับที่ผมพาทุกท่านมาเที่ยวที่เขาใหญ่นะ ก็เป็นการขี่มอเตอร์ไซค์มาครั้งแรกนะครับแล้วก็เป็นทริปที่ถือว่า หนักเอาการสำหรับมอเตอร์ไซค์คันนี้ของผมเหมือนกันนะครับเพราะว่าเคยขี่ แบบหนักที่สุดก็จากน่านไปเชียงใหม่นะครับตอนนั้นตอนที่รถออกใหม่ๆสมัยผมยังเป็นนักศึกษาเลยนะ แต่ว่าตอนนี้คันนี้ก็อายุน่าจะประมาณ14 ปีได้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่มาถึงนะครับกางเต็นท์เสร็จแล้วทำอะไรเสร็จหมดแล้วเนี่ยทานข้าวเสร็จแล้วนะ ก็ออกมาเที่ยวนะครับแต่ว่าคุณโซนไม่ได้มานะครับเนื่องจากว่าคุณโซนป่วยนะครับ
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ก็ขับรถชมวิวไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับตอนนี้ผมขี่ออกมาน่าจะประมาณ 4:30 นนะครับคุณผู้ชม บรรยากาศก็เย็นๆครับไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวออกมานะคุณผู้ชมเพราะคิดว่าอากาศน่าจะร้อนนะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่เนี่ยผมก็ กางเต็นท์นะครับแล้วก็เหงื่อออกนะครับก็ขับแล้วก็มุ่งหน้ามาทางปากช่องนะครับ
เขามาทำอะไรกันเหรอ นี่มีถ่ายภาพกันเหรอ
นี่ไงฝั่งตรงข้าม
ส่องดูอะไรกันนะ
Chilling. See the some animal?
Do you want a beer?
No.
Just chill.
Because I have to die.
วันนี้รู้สึกจะมีนักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าผมจะไม่ผิดผมออกมาวันอังคารที่1นะครับวันอังคารที่1พฤศจิกายนนะครับคุณผู้ชมครับ ก็หลายๆจุดผมเคยที่จะรีวิวไว้แล้วนะคุณผู้ชม ตอนนี้ก็ ขับมาแบบไม่ได้หาอะไรมากเนาะนะครับเพราะว่าตั้งใจจะไปไหว้เจ้าพ่อเขาใหญ่นะครับเพราะว่าข่าวก่อนนะเคยอธิษฐานไว้ในใจครับตอนขับรถผ่านนะฮะว่าจะ มาไหว้ท่านเนี่ยสักครั้งหนึ่งนะเพราะว่าเราก่อนไม่ได้แวะนะครับก็เลยตั้งใจขับมาแล้วก็ทำบรรยากาศคร่าวๆให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ บางช่วงบางตอนก็อาจจะไม่ได้ตัดออกนะครับอยากจะให้คุณผู้ชมเห็นทางโค้งทางอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เห็นว่ารถคันเล็กๆแบบนี้มันก็มาได้นะครับจริงๆเราไม่ต้องมีบิ๊กไบค์อะไรก็ได้นะอันไหนที่มัน มีอยู่กับตัวของเราอ่ะมันก็มาได้นะครับไม่ต้องให้รอมีพร้อมนะครับเพราะว่ากว่าจะพร้อมก็ไม่รู้เมื่อไหร่ นะแล้วก็กว่าที่ จะพร้อมเนี่ยถึงตอนนั้นเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่มันมีตอนนี้มันยังคงอยู่หรือเปล่านะครับ
เฮ้ยมีน้ำด้วยเหรอ มีน้ำด้วย ว้าว เฮ้ย
ก็เป็นน้ำตกระหว่างทางนะครับผมไม่แน่ใจว่ามีชื่อหรือเปล่านะ ใครที่ทราบรายละเอียดนะครับก็ขอให้ช่วยพิมพ์บอกกันหน่อยละกันเนาะจะได้เป็นวิทยาทานกับท่านอื่นๆกันด้วยนะครับขับมาแป๊บเดียวก็มาถึงศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่กันแล้วนะครับ
ขอโทษนะครับปั๊มน้ำมันอยู่ไกลไหมครับคุณพี่
ตรงไปค่ะ3 กิโลไฟแดง
ได้ครับเดี๋ยวผมวนย้อนกลับมานะพี่นะ
ได้จ้า
ขอบคุณครับ
จ้า
กางเต็นท์อยู่ข้างบน
จ้า
<laughs> ครับ 3 กิโล เฮ้ย เฮ้ย สปาแล้วอะสปาเปล่า ไม่น่าใช่นะหน้าตามคุ้นๆนะ เนี่ย
คุณผู้ชมช่วยจำโซนนี้ไว้ดีๆนะครับคุณผู้ชมครับลองจำไว้ดีๆนะ ผมกำลังมองหาปั๊มน้ำมันอยู่นะครับเพราะว่าน้ำมันหมดนะครับ
โทษนะครับ มีปั๊มน้ำมันตรงไหนบ้างอะครับ
ใกล้ๆเหรอ
ใช่ครับ
ถ้าไปทางนี้ก็อีก7 กิโล ไปทางนี้อีก6 กิโล ถ้าเข้าไปข้างในเนี่ยหน่อยหนึ่ง3 โล
ไอ้6 กิโลนี่มันอยู่ตรงไหนครับ
สุขา
ผมเลยมาไม่เห็นมีเลย
มีสิ
อยู่ซ้าย
ตรงตลาดนัดอ่ะ
อ๋อมีปั๊มอยู่ตรงนั้นโอเคโอเคขอบคุณครับ
สี่แยกใช่ อ่า
ผมมองไม่เห็นจริงๆ ขอบคุณครับ ชิบหายแล้วกูจะโอนได้ไหมเนี่ย โอ้โห พี่เดี๋ยวผมไปกดเงินก่อน อย่างนี้ตรงไปนู่นดีกว่าวะ
ก็วนกันมาไกลมากนะครับคุณผู้ชมผมเลยไปประมาณ6โลนะอย่างที่คุณพี่เมื่อสักครู่เขาบอกนะฮะ สุดท้ายก็ได้วนกลับมานะครับ ก็ได้เติมสมใจฮะแม้ว่าจะไม่มีเงินสดก็มีตู้ให้กดนะครับตรงหน้า CJ Mall ข้างๆกันนั่นเองนะครับ ก็เติมเสร็จแล้วก็กลับขึ้นไปบนเขาใหญ่เหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ตอนนี้ประมาณ 5:30 ได้นะคุณผู้ชม ก็กำลังรีบเดินทางกลับขึ้นไปบนเขาอยู่นะ ก็ขึ้นกันได้แบบสบายๆครับเพราะว่าชาวบ้านหลายๆคนก็หรือนักท่องเที่ยวหลายคนก็ยังใช้รถออโต้แบบนี้เหมือนกันนะครับ
ลิงน้อยน้อย ลิงน้อย ลิงน้อยน้อยระวังรถด้วยนะลูก ลิงน้อยน้อย ลิงน้อยน้อย โอ้ย ลิงน้อยน้อยลิงน้อย จ่าฝูงป่ะเราอะ ไอ้จ๋อ
เลยจากจุดที่เราชมช้างมาก็จะมีจุดที่เราให้ชมสัตว์ป่าตรงอื่นอยู่นะคุณผู้ชม แต่ว่าในคลิปผมมองไม่เห็นแล้วนะครับ แต่ว่าตอนที่ผมถ่ายผมเห็นนะว่ามันยืนอยู่ตรงไหนเนาะต้องขออภัยด้วยนะครับ
คุณนะคะ
ค้าขายเมกะรวยเลยนะเมกะรวยเลย <laughs> คิดตังค์ผิด พรุ่งนี้เปิดกี่โมงครับคุณป้า
โอ้ย 7 โมงอ่ะลูก
ผมจะมากินข้าวผัดให้ได้เพราะผมสั่งข้าวผัด2 รอบแล้ว
เหรอ
ได้ครับผม คุณป้านะคุณป้าเป็นคนรับออเดอร์นะเมื่อเช้าก็น่าจะคุณป้านะครับสั่งกับแกแล้วก็ ไม่ได้กินนะข้าวผัดผมว่าสั่งกะเพรากับข้าวผัดเปียละจานนะครับ แล้วก็ โซนก็สั่งข้าวผัดเหมือนกัน เอ้ยไม่ใช่ข้าวผัดสั่งกะเพราเหมือนกันนะครับกลายเป็นว่า ได้ข้าวผัดมา2จานแล้วก็ ข้าวผัดกะเพรา2จานแล้วก็ไม่ได้กิน ข้าวผัดนะครับ คือลืมทำไป จานหนึ่งนั่นแหละก็เดี๋ยวไปดูคนป่วยก่อนนะครับไม่แน่ใจว่าคนป่วยจะสภาพเป็นยังไงบ้างนะคุณผู้ชม <sighs> แสงกำลังสวยนะตั้งโหมดกลางคืนถ่าย เวลานี้เนี่ยผมว่าแสงท้องฟ้ามาสวยเลยนะ นี่ก็เพิ่งมาถึงกัน อยู่กันมืดๆไป คนป่วย
ว่าไง
เอา <laughs>
โอเคพี่แค่นี้แหละ ครับครับ
ไฟฉายก็ไม่พร้อมผมเนี่ย ดูดิ
อะไรอุ้ยอะไรอ่ะ
ไฟฉายจะดับ
แป๊บนึงพี่
ไม่ได้ชาร์จแบตไว้
ไหนอ่ะโหไปเจอช้างมาด้วยเหรอ
เจอช้างเจอลิง
โอ้โหได้ถ่ายมันบ้างไหม
ไม่ถ่ายได้ไงล่ะครับ
ก็ดี เฮ้ยเย็นมาแล้วหนาวอ่ะ
เย็นอยู่อาบน้ำยังเนี่ย
ยังไม่ได้อาบเลยไม่ได้ไปไหนเลยเพราะว่าไอ้กวางมันไล่
อุ้ย ฮะ
เข้า ทุกเต็นท์เลย
เอ้า
กวางอ่ะ
ไม่มีของกินมันก็เข้าเหรอ
อันเนี้ยมันเข้าไปดันดันดันแล้วมันไม่มีของกินไง
ของผมโดนไหม
โดนดัน
โดนของผมมาเหรอ
เออโดนดันแต่มันเข้าไปไม่ได้ไงไม่มีอะไรกิน
นี่เป็นบรรยากาศในเต็นท์นะครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นหน้าเต็นท์ผม พอดีว่าหมอกเหมยมันลงแล้วนะครับแล้วก็ทำให้ เสื้อผ้าเปียกของข้าวของเปียก ก็เลยขยับ เก้าอี้เข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ นี่ผมจะทำอย่างนี้นะ เนื่องด้วยว่าวันนี้ผมไม่ได้เอา power box มานะครับ ผมก็เลย ใช้ แล็ปท็อปของแฟนนะ เอามาเป็น power box จำเป็นนะครับคุณผู้ชม หน้าจอมันสว่างไป เราก็ รีมันลงมา จะได้ประหยัดแบตนะครับ อ่ะ นี่มีไฟอ่ะ ผมไม่ได้ปูที่นอนนะคุณผู้ชมมันก็จะรกๆนิดนึงนะ ก็วันนี้ถือว่าเป็นวันที่คุ้มนะเพราะว่าผมได้เจอหลายอย่างมากเลยนะคุณผู้ชม ตอนนี้คุณโซนไม่ได้อาบน้ำนะกำลังไปเข้าห้องน้ำแต่ว่าไม่ได้อาบน้ำนะครับเพราะว่าป่วยนะ เดี๋ยวผมไปอาบน้ำแล้วเพราะผมคันหัวมากไม่ไหวแล้วนะวันนี้ผมใส่หมวกกันน็อก หุยพื้นแฉะมาก
แม่งไม่เห็นมีถังขยะเลยใช่ปะ ใช่ปะ
มีแต่แอบอยู่ไหนไม่รู้ ไฟฉายหน่อยครับ เอ้าน้องเพิ่งมา
ไหน
เนี่ย น้องเพิ่งมากันโหเต็นท์น่ากลัวกว่าพี่อีก
เออ เที่ยเขาอยู่ไหนวะ
เดี๋ยว ถ้าผมกลับมาทันผมจะมายืนส่องไฟให้เขาอยู่
เออ เขาไม่ไหนวะ
ไปช่วยส่องให้เขาไหมพี่อะ
ไม่เอา
ลูกพี่ไม่เหรอแรงน้ำใจนี่หว่า คนเลว
ชั่ว
<laughs> กำลังจะเดินไปห้องน้ำนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นครั้งแรกที่เอามอเตอร์ไซค์มานะครับ เข้าของมันเลยไม่ค่อยจะครบ อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับ20 องศานะครับคุณผู้ชมครับ ไม่ได้ต่ำมาก แล้วก็ไม่ได้เย็นมาก สบายๆครับวันนี้ ผมว่าต่ำสุดไม่น่าจะเกิน15นะ อ้างอิงจากประสบการณ์ที่ เคยอยู่บ้านนอกมาก่อนนะครับ วันนี้เต็นท์ไม่เยอะนะ ผมตีไว้ประมาณ80น่าจะได้ เป็นวันธรรมดานะครับคุณผู้ชม ก็เลยคนไม่ค่อยเยอะ ตอนนี้อากาศ ค่อนข้างจะเย็นนะคุณผู้ชม ที่แรกว่าจะไม่ปิดไอ้ตัวนี้แหละนะกะว่า แค่ข้างนอกก็น่าจะโอเคและน่าจะอยู่ กลายเป็นว่าไม่อยู่นะคุณผู้ชม แค่ ปิดแค่ด้านในอ่ะ ไม่ไหวนะครับอากาศเย็นมาก ก็เลยต้องปิดแล้วนะ นี่ครับเอามือแปะแปะอันนี้ก็เปียกนะคุณผู้ชมเนี่ย ระยิบระยับ ไอโซนจะอยู่รอดไหม <laughs> เจาะดึงกันดูฮะผมสบายๆนะอันถ่ายประจาน ถ่ายประจานหน่อยครับ
หนาวมากครับเหมือนจะไม่สบาย
เอาผ้าขาวม้าอีกไหม
มีไหม
มี
เชี่ยเลยแล้วแม่งโคตรเล็กเลย
อ่ะ <laughs> ลึก เยี่ยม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 ขนาดผมยังหนาวเลยอะโซน
โอ้โหเชี่ยไม่ไหวว่ะ
ขนาดเต็นท์ผมหนาขนาดนี้นะ
เออ
โอ้ เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนเช้าครับคุณผู้ชม นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะ หมอกเหมย
นี่เป็นสภาพเต็นท์นะครับคุณผู้ชม ชิวๆนะ ชิวๆ2 ปีแล้วนะครับตัวนี้ตั้งแต่เริ่มทำช่องเลยนะ โซนตื่นแล้วนะครับ มี อาหารในเต็นท์ก็ระมัดระวังกันหน่อยครับเพราะว่าจะมีตัวอะไรไม่รู้มากัดนะครับนี่คือสภาพ เต็นท์โซนนะ ไม่แน่ใจว่าใช้มากี่รอบแล้วนะแต่ว่า พังไปแล้วนะครับมันมาคุ้ยขยะนะครับเพราะว่า มีของกินกินของกินอยู่ในเต็นท์นะครับมันก็จะมาค้นอย่างนี้นะครับ แต่ผมไม่มีนะเพราะว่า ผมเข็ดหลาบจากรอบก่อนนะ ขนาดไข่ข้าวอ่ะคุณผู้ชมก็โดนมันลื้อนะครับเอาไว้หลังรถนะครับคราวก่อนที่เคยเล่าไป นะรอบนี้ก็เลยมีประสบการณ์ พอสมควรนะครับก็เลยไม่ทำ ไม่เอาอะไรทิ้งไว้ในเต็นท์ละนะครับแล้วก็พยายามเก็บของกินดีๆหาลังใส่ ถุงไม่พอครับมันแหกได้นะ ตอนนี้ซองเราไม่อาบน้ำนะคุณผู้ชมไม่แน่ใจว่าจะยังไงต่อนะวันนี้หรือรอเต็นท์แห้งเต็นท์อะไรน่าจะ ขี่รถเที่ยวสักพักหนึ่งนะครับแล้วค่อยมาเก็บเต็นท์กันทีหลัง ก็ วันนี้น่าจะกลับทางเดิมนะเพราะว่าต้องไปเอาลากนะครับต้องไปพ่วงนะ เสียดายที่ไม่ลงไปฝั่งนู้นนะแปลว่าผมไปเที่ยวมาแล้วนะครับแต่โซนต้องดูว่า โซนจะยังไงนะ เดี๋ยวติดตามกันต่อครับคุณผู้ชมครับวันนี้เป็นวันเดินทางกลับนะ
ไม่ได้ ไปเลย ไม่ได้ ไม่เอา
เฮ้ย หุย ยกมากเลย นี่เดินปกติอะเนี่ย
เออ
ลองไปตรงนู้นดูเผื่อเจอ อ๋อ โซนมีร้านหนึ่ง จุดชมวิวกม30จุดชมวิวกม30มีร้านกาแฟแล้วมีวิวด้วยไป เฮ้ยขวดกินไม่ได้เว้ย
ไปรถลาอยู่เลย
มีลูกด้วยเหรอ เฮ้ย ลูกน้อย เด็กน้อย
แยกไม่ออกเลยอ่ะ
อันไหนหินอันไหนคนเหรอ
เอาละ เฮ้ยโหทรงผมเป็นไงวะ
ย้อนแสงว่ะ <laughs> หน้ามืด แป๊บนึงนะหนึ่งสอง แป๊บนึงนะหนึ่งสองอีกทีหนึ่งแป๊บนึง หนึ่งสอง
ไป
กันบูด
เดี๋ยวใน EP ที่ 3 ครับ เป็น EP สุดท้ายนะคุณผู้ชมก็ลองมาชมกันต่อด้วยแล้วกันนะครับ ว่าพวกเราจะพาคุณผู้ชมมาเจออะไรมาบ้างนะครับ แล้วก็ผมจะเจออะไรบ้างนะคุณผู้ชม ยังไงก็ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังนะครับ อาจจะมีคำใดไหนเล่ากล่าวแล้วก็เคยไปนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะมีบางอย่างที่ผมทำไม่ถูกต้องนะครับ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับ สวัสดีครับ